สวัสดีครับ เจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่วงนี้มาบ่อยของเยอะนะครับ ก็วันนี้มีของขายมาอีกแล้วนะครับ เป็นของ ใหม่นะครับ ของใหม่ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็น skin ปืนใหม่นะครับ ปืนซองชาร์จนะ ซึ่ง patch ล่าสุดก็มีการปรับนะก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นสำหรับแบบ แฟนๆซองชาร์จทั้งหลายใน patch ล่าสุดต้องบอกว่า patch ล่าสุดนี้มันมีการปรับอ่าไม่ว่าเป็นซองแบบ หลายๆตัวนะครับ แล้วก็ปืน เอส เอ็ม จี หลายตัวนะครับ เพื่อที่เขาเรียกว่าทำให้ ปืนในแต่ละประเภทเนี่ยมี ระยะ ที่เหมาะสมในการเล่นนะครับ เช่นปืน sniper ก็ควรยิงไกลๆใช่ไหม ปืน เอ อาร์ ก็ยิงแบบระยะอาจจะใกล้มานิดนึงนะครับ ปืน เอส เอ็ม จี ก็ยิงระยะใกล้มาอีกนะครับ แล้วก็ลูกซองก็เป็นปืนที่สมควรจะไปใช้ใช้กันในระยะประชิดนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงนะครับ ให้ตัวลูกซองเนี่ยอาจจะมีการลดระยะแต่ว่าไปเพิ่มค่าอื่นแทน ส่วน เอส เอ็ม จี ก็จะมีการปรับให้ได้ยิง ได้ในระยะกลางที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ใช่ nerf นะครับ ไม่ใช่ nerf เป็นการปรับ สมดุลมากกว่านะครับ นอกจากนั้นนะครับก็มีกิจกรรมเติมเงินรับท่าทางด้วยนะครับ ซึ่งตัวกิจกรรมเติมเงินรับท่าทางเนี่ยความจริงมาแล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เจ็ดถึงสิบสาม ก็เติมเงิน สองเก้าเก้า ได้ท่าทางไปเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเป็นท่าทางแบบไหนนะครับ ส่วนกิจกรรมใหม่เนี่ยจะ จะจะจะ เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้าจนถึง ยี่สิบห้า นะครับ ก็อยู่กันไปยาวๆ ของเด็ดๆก็จะมี สองอัน สามอันนะครับ มีมีดหัวตัด มี skin ปืน แล้วก็มีตัวกระเป๋านะ เดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากตัว กิจกรรมก่อนนะครับ กิจกรรมตัวนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของวงล้อเป็นกาชากาชาผึ้งอ่ะ เออ กาชารังผึ้งอ่ะ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้ หมุนราคา หนึ่งครั้ง สิบเก้า เพชร แล้วก็ สิบเอ็ด ครั้งเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับ หนึ่ง สิบเก้า สิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็เหมือนซื้อ สิบ แถมหนึ่งนั่นเอง นะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงยี่สิบห้า นะครับ ในนี้ก็จะมีของต่างๆ แล้วก็จะมีโทเค็น ถ้าเกิดใครดวงซวยก็เอาโทเค็นเก็บสะสมไปแลกได้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ของจะมี หลักๆสามอย่างที่บอกไปนะครับ อันแรกเลยก็คือตัว กระเป๋านะครับ กระเป๋า ชื่อว่า Team Spy Backpack นะครับ ตัวนี้ พึบพึบระดับสี อะไรอะ ระดับสีอะไร เนี่ยสีสีทองนะ สีอะไรวะดูแป๊บ <coughs> ระดับสีม่วง ม่วงม่วงนะครับ ชื่อชื่อกระเป๋าเมืองก็น่าจะอยู่แถวแถวไม่ใช่ แถวแถว หาก่อน อันนี้อันนี้นี่อ่า นี่คือเวลหนึ่งนะครับ เป็นคล้ายๆกะโหลก แต่เป็นกะโหลกที่แบบ ดูไม่กะโหลกเข้าไปดูเป็นกะโหลกที่แบบ มีความ หุ่นยนต์หุ่นยนต์เข้าไป นะครับ ชึบ ชึบ อันนี้ใช้ สามสิบ โทเค็นในการแลกนะครับสำหรับที่สำหรับใครที่แบบอยากเอาโทเค็นไปแลก แล้วก็จะมี skin มีดหัวตัด นะครับ มีถั่วตัดระดับสีม่วงเช่นเดียวกัน อันนี้นะครับ ชื่อ Techno Chopper นี่ก็เท่ดี เป็นมีดที่ดูแบบเป็นยุคไซเบอร์หน่อยๆนะครับ ยุคอนาคตหน่อยๆ อันนี้ราคา สี่สิบ โทเค็นถ้าอยากไปแลกนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็น skin ปืนนะครับ ตัว ซอง ชาร์จอันใหม่ อันนี้ อืม เพิ่มความเร็ว reload ความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็ความเร็วในการชาร์จนะครับ ความเร็วในการชาร์จก็ ถือว่า เป็น stat ใหม่นะครับ ที่มาเฉพาะตัวซองชาร์จแต่ตัวอื่นจะไม่มีเพราะมันไม่ต้องชาร์จนะครับ เมื่อก่อนจะมีปืน ซี จี สิบห้า แต่ว่าตัวนั้นออกไปแล้วนะครับ ไปอยู่ในโหมดพิเศษ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้ที่ ด้วยความเร็ว reload กับแม่นยำที่ใช้อยู่นะครับ หรือว่าตัวอื่นก็มีนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะคนใช้เยอะอัตราการยิงแม่นยำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ระยะ reload นะ แล้วก็มีตัวนี้ระยะแม่นยำแต่ว่าพี่ชอบตัวนี้อยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มาถามว่าเปลี่ยนไหม แน่นอนต้องเปลี่ยนนี่ กดไลค์ชอบกดไลค์ใช้กด love สำหรับปืนตัวนี้ อืมอืม อืมเข้าไปนะครับ ก็มันจะทำให้ชาร์จไวขึ้นนั่นเองนะโดยถ้าเกิดใครที่ ดวงสวยๆนะครับ ดวงสวยๆก็สามารถไปแลกได้ในราคา สองร้อย เหรียญนะครับ สองร้อย เหรียญแลกได้เลย ส่วนไอตัว กิจกรรมเติมเงินนะครับ เราได้ท่าทางก็จะเป็นท่าทางนี้ เดี๋ยวจะไปใช้ช่องชาร์จที่ดูก็ขอรีวิวท่าทางก่อน ท่าทางชื่อว่า Flex Emote นะครับ ระดับน่าจะสีม่วง ท่าทาง Flex เป็นท่าทางแบบเบ่งกล้ามโชว์ ม่วงไหมหรือฟ้า ม่วงหรือฟ้าหรือฟ้า อ่ะฟ้าฟ้านี่ นี่นักกล้ามน่ะ อืม <laughs> อันนี้ก็เติมเงินสองเก้าเก้านะครับยังอยู่กิจกรรมยังอยู่ โชว์โชว์อืม ใจเกเร นะ ถ้าเกิดใส่ชุดใจเกเรหน่อยน่าจะแบบเป็นท่าที่ดูใจเกเรอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็ นี่เอาซองชาร์จ มายิงให้ดูแล้วกันนะครับ จะเห็นว่ามัน ชาร์จไวขึ้นขนาดไหน นี่เดียวไวมาก เดียวไวมากดูนะ ใช่ปะไวมาก ดูตะกี้ชาร์จไม่เสร็จ ชาร์จไวนะครับชาร์จไว นี่คือชาร์จยังไม่สุด ชาร์จสุดจะสี่แปด อ่ะ อืม เดี๋ยวก็ไหวใช้ก็ไหวนะครับ ก็น่าจะเป็นอีก skin ปืนหนึ่งที่ มีคนใช้กันเยอะนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าตัวซองชายก็ยังไม่มี skin ปืนไหนที่แบบ โดดเด่นขึ้นมามากนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่โดดเด่นสุดในช่วงนี้ นะ อยากได้อะไรก็ไปจัดกันได้นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย